กล้องอยู่ไหน ตุ้ม
ฮะ
รีโมทรีโมท
ทีวีบางอันนี่ต้อง ควันออกเลย
โอ้โหเหรอควันออกเลยบ่
วายแต่เลย
โอ้นี่นี่เครื่องเนี่ย
ควันออกเลย
ทำอะไรกันนะทุกท่านนะ
อ๋อ
เปิดให้ดู
ครับผมรอครับรอออกนะเอาได้นะครับผมสวัสดีทุกทุกท่านนะเอฟ
ควันออกเลย
ซี
อืมควันออกเลย
เบิ้ง
พอทีนี้ผมก็เอาคืน เอาคืนเขาก็ไม่รับ
อันนี้ลองทีวีทีวีที่ เอฟ ซี ส่งมาให้อาทิตย์นะครับผม เอฟ ซี
อื
คืนนี้เกนอนดูทีวีอย่าง
ม
อ่ะตอนนั้น
มีความสุขนะครับคืนนี้
อันนี้ก็
จะได้ดูหรือเปล่าไม่รู้นะ
ทำการแกะนะครับ อุปกรณ์
ครับ
เอาเสียบเข้าไปในหูดังไปเลยไว้หาเห็ดไป
ก็ไม่ใช่เนาะ อืมตอนนี้นะ เอฟ ซี เกือบแล้วเสียบแล้วเสียบแล้วสองอย่างแล้ว
หันหน้ามาที่ไหนนี่
ดูนะดูนะ
อืม เอารักษาการให้หน่อย
หัน โอเคมา
เออ
อืม
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ยัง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 ใจเย็น
อื
แล้วเราจะ
ม
ยัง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 เดี๋ยวจัดการให้
ดูด้วยกันว่า ทีวีติดแล้วจะเป็น
รีโมทมันอยู่ไหนนี่
หมด
ยังไง
เรามาลุ้นครับว่าทีวีเปิดติดหรือเปล่าครับ
อยู่ไหนโอ้ย
เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับผม
มีเสาแบบธรรมดาแล้วก็แบบใช้กล่อง
เหรอ โอ้โหไม่ธรรมดานะ
นี่ไงเสียบใส่นี้ไปเลยนะ
อ๋อเสียบใส่นี่เนาะใช่ไหม
ใช่กล่องต้อง
ใช่เสียบใส่ก้นมัน
กล่องต้องเสียบสายอากาศ
ใส่ก้นมันเด้อ
นี่นะ
ใช่
ลุ้นกันนะครับพี่น้อง
นู่นเขาจะให้ดีนู่น
อืมเสาอากาศ
โอ
เสาอากาศเขาก็มีนู่นเสียบเสาข้างบนนู่นเลย
้
ใช่
อืม
แจ่มเลยนะ
อ่าไฟมาแล้วนี่
มา
อืม
โชว์โชว์โชว์อ่ะ
แล้วเอาเอาเจ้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 า
โอ้
อืม ทีนี้ก็รีโมท
อืม
เดี๋ยวเช็คก่อนมีถ่านหรือเปล่าโว้วพร้อมเลยถ่านเรียบร้อย
รูรอลุ้นด้วยกันนะทุกท่านนะว่าสิได้อยู่บ่
เช็คก่อนโว้ถ่านมีอีกแล้ว อ่าเปิดเปิดอันไหนก่อน
คือมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเช็คก่อน
เปิดแล้วนะเปิดแล้วมันเป็นสีแดงแล้วนะ
ฮะ
เอาเมื่อสักครู่เป็นสีเขียวไหม
กดกดตรงไอ้จานรับเออ
เฮ้ยนั่นน่ะ
อืม
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คของกัน
เออโอเคแล้วเขียวแล้วเขียวแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
เขียนแล้วอันนี้ล่ะ
ไหนไหนเอ้ย
เฮ้ ย
โอ้
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับนะฮะ
ตกใจหมดเลย
โอ้โห
เห็นบ่
ไหน
เดี๋ยวเลย
มาแล้วนะฮะทุกท่านมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันมืด
เดี๋ยวต้องทำให้มันเราต้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วช่องอะไรไม่มีสัญญาณ
นั่นจุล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 นั่นแหละ
อ๋อกำลังจูน
อื
โอ
ม
้
กดไปเรื่อยกดไปเรื่อย
ย้ายที่
ช่องมันไม่มีสัญญาณ
อ๋อ ยังไงต่อทีนี้
เวลาเราย้ายที่อ่ะกล่องพวกนี้เราต้องจูนใหม่เพราะว่าจุดสำหรับสัญญาณมันแต่ละพื้นที่มันจะแตกต่างกัน
อ๋อ
อืม
อืมเวลาเราได้สัญญาณจากที่หนึ่งแล้วก็ย้ายทีวีเราก็ต้องจูนใหม่ทุกครั้งส่วนใหญ่นะ ถ้าพื้นที่มันห่างกันแต่ถ้าใกล้กันก็ไม่เท่าไหร่
เปิดช่องใหม่ดิ
หายเออ
ช่องใหม่
ประมวลผังรายการ เมนู
นะฮะ
คำบรรยาย
ลุ้นยิ่งลุ้นยิ่งกว่า
อืม
กองสลากอีกนะ
ฮ่า
ลุ้นนะพี่
ใกล้แล้วกองสลากใกล้แล้ว
พี่อุทิศแด่จะ
โอ้
นี่มาได้ไง
อ้าว
อ่ะ
นี่มีช่องยูเก้าโมโนไงโมโนยูเก้าเลยนะ
ไอ้ยานี่
อืม
โมโนเลยนะ
จูนจูนจูนมีกี่ช่องมีกี่ช่องนะมีครบ
โอ้มโนยี่สิบเก้า
มีโมโนด้วยอ่ะ
ไหมมี น่าจะมีสามสิบกว่าช่องสามสิบสี่ สามสิบกว่าช่อง
ไม่มีสัญญาณ
ดูได้ไม่มีสัญญาณ
ว่ามันต้องมันต้องอ่าอะไรนะเขาเรียก
จูนจูนใหม่จูนใหม่ใช่
จูนก่อน จูนตัวไหน
สแกนสแกน
เดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวจูนก่อน
อืมจะได้ดูไหมพี่น้อง เอฟ ซี
แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้
เดี๋ยวจูนตัวไหน
มาแล้วมาแล้ว ลูกแว่นขยายอ่ะ
มันไม่ไป
หรือลูกเสาอากาศก็ได้ มีแว่นขยายเห็นไหมนะนั่นแหละ กายแล้ว
นี่โอ้ไม่ใช่
นี่บอ
กลับ นั่นเลย
เฮ้ย
ค้นหาอัตโนมือ
อืม
อัตโนมัติ
โอ้
<laughs> นั่นละ
ติ๊ก
เดี๋ยวชนมือถือข้างล่างนะเอ้ยข้างล่างนะ
อ่า
ปึ๊บปึ๊บจูนอยู่จูนอยู่ตอนนี้
อ่าจูนแล้ว
ให้มันเต็มซะก่อน
จุดน้อยเหรอ
อืม
น้องตาหนู
จูนแล้ว เอฟ ซี
จูนแล้วบ่
อืมจูนแล้ว
นะรอรอก่อนนะรอก่อนเนาะ
นี่นี่นี่มาแล้วนี่
อืม
มาแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ดูเลย
มาแล้วจ้าฉันมาแล้วจ้า
รอนะ รอนะ
ฉัน
รอก่อน
ทุกคน
มานะกาถ้าจะมา
รอก่อนรอให้เต็ม
เออดูรอยยิ้ม
ไกลๆ
ดูดูเป็นอะไรมีความสุขวะ
อืม
โอ
อืม
จะได้เบิ้งโทร้ทัศน์พัดลมตู้เย็นแล้ว
ครับ
เจ้าสิได้นอนอยู่มื้อแลง
อืม
ผมนอนสี่ทุ่มครับ
อย่าเบิ่งเด้เบิ่งทีวีเบิดมื้อเบิดคืน
โอ้โห
โอ้ดูดูจูนแล้วนะ
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี มาแล้วพี่น้องโอ้โห
เป็นบางครั้งบางคราวครับ
ดูนะ
คักเลยบัดนี้เนาะ
โอ
ไฮเออร์เนาะไฮเออร์เนาะ
้
ครับ
ดีใจเนาะ
ดีใจครับ
โอ้ ดีใจ
ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคนครับ
เออขอบคุณแล้ว
ผู้ใหญ่ใจดี
ครับผมผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณ
ไม่ประสงค์ออกนาม
ครับ ครับ
เอฟ ซี ส่งมาให้
อ่า
ก็ให้ร่ำรวยร่ำรวย
อ่า
เดี๋ยว นะครับผม
เราจะได้คลิปตอนเปิดไหมเนี่ย
ไม่รู้เลย
เนาะ
คงจะได้เป็นอีกคลิปหนึ่งอะ
ใช่
ได้อยู่
<laughs> ดูท่าทาง
อืมได้ได้ได้ดิรอ
นี่ในเอฟ ซี เฮ้ยะ
เอ้ยไม่มีสัญญาณ
เฮ้ยะเฮ้ยะ มาแล้วเว้ย
ไม่มีสัญญาณ
ไม่รี ไม่มีสัญญาณไม่มี
ไม่มีสัญญาณ
ใช่เสาเล็กมันจะใช้ไม่ค่อยได้บ้านเรานี่เสียบแผงก้างปลาข้างบน
ไม่มีสัญญาณ
เออเสีย
นี่เลย
โอ้ย
แพงเลย
นี่มันมีสายก้างปลาอืม
เหรอ
ไม่มี
สัญญาณบ้านเราค่อนข้าง ไม่ค่อยมี
เฮ้ย ช่องไหนก็ไม่มี
ขอบคุณเพื่อนเล
โอ้โห มาลุยมาลุย
ย โอ
ครับ
โอ้โ
้ย
มาแล้วพี่น้องนะฮะเอฟ
ห มาเลยเอฟ ซี
ซี ทุกท่านมา
มา
เป็น
แล้วมาแล้ว
แล้วมาแล้ว
เออมาเลย้เฮ้ย
โอ ชอบนะก่อนนี่
เนี่ย
มาเลยชัดเจ๋วเลย
เป็นไงมาแล้วมาแล้ว
มาเลย เอฟ ซี
ถึงกับขอบคุณเพี้ยนเลย
ขอบคุณเพื่อนทันทีทันใดนะครับผม เอฟ ซี
นะ
อื
จำจำมาแล้วมาแล้ว
ม
มาแล้วครับผม
มาแล้วนะถูกใจแล้วป่ะ
ถูกใจไหม
เปลี่ยนช่องดูเปลี่ยนช่องดูดิ
พี่ชายจับจับรีโมทดิรีโมทดิ
เปลี่ยนช่องดูดิเปลี่ยนช่องดูดิ
ตัวเหมาะเหรอ
ฮะ
ดูเลยจับจับไปเลยตัวไหนกันเลย
ไหน
ข้างหน้ามีฟาบริซิโอรออยู่นะครับเล่นสั้นๆนะครับธีรวัตรแล้ว
อืม
เปิดเข้ามาก็ยัง
ใช่เปล่า
ไทยมีโอกาสได้ซ้ำอีกครั้งธีรพัฒน์
ตัวตัวนี้ป่ะ
ย้าย
ไม่ใช่นี่
เออ
รีโมทกล้องนี่กดใส่กล้องพี่กดกล้องพี่
นัดที่แล้วครับยิงได้หนึ่งประตู
กดในกล่อง เออ
โอ้เมนโน
กดกดกล้องกดกล้อง
อืม
ตัวไหนวะใช้ตัวไหนวะ
กล้องนี่
เออตบหัวอีกแล้ว
ไปได้ปะ
ไม่ใช่ปุ่มเสียงนั่นนะ
เกมแบบ open play นี่
ไม่รู้
ใส่ขวาใส่ขวา
แทบจะไม่ได้เห็นเลยครับธีรวัตร
นี่
เราแช่เป็นมันนะนี่
ไหลใกล้ๆให้ฟาบริซิโอได้ยิงก็ยังไปติดเลย
ปอดเสียง
ช่องนี่
และเกมโต้ของเกษมบัณฑิตก็ยังทำได้ไม่ดีครับ
โอ้ รถเนาะรถเสียง
นี่เลย
โอ้กำลังจะสวยอยู่แล้วครับศักดิ์สิทธิ์ลากมา
ให้กี่
ไม่ใช่ในรีโมท
แต่ว่าฟาบิโอ
เนาะ
ทีวีรีโมท
แกก็
เออเออเออ
กล่องโน่นอยู่กับอุทิศโน่นในมือโน่นเห็นไหม
ทีมออกมาได้ครับ
โอ
เขียนชื่ออะไรเลยนะ
้แล้วก็ไม่บอกนี่
น่ะ
ดูครับโอ้โหลูกยิงครับ
นั่นแหละ
เอ้ให้เออ
นั่นไงได้แล้วนั่นน่ะ
ปัญหาตรงนี้
นี่เฮ้ย
หรือว่านั้น
เปลี่ยนช่องได้เห็นไหมล่ะ
เอฟซี
นั่นละเอาละอย่าเปิดโดน
เนี่ยผม
ผ่าน
ผ่านผ่านผ่าน
ปิดก่อน
เฮ้ยชัดเจ๋วเลยว่ะ
โอ้
ไม่ก็
ห้าม
ครับ
เจ๋วครับผมเจ๋ว
เอ้ย
ตรงนี้ไอ้
ภาพที่
นี่ขึ้นลงนี่ขึ้นลงนี่
ตัวตัวตัวนี้ขึ้นลงไหมนะ
ขึ้นลงแล้วก็เสียงซ้ายขวา
พี ซี ยู ก็ขอจบไว้ตรงนี้นะครับขอบคุณ
ครับ
โอเคครับตอนนี้อาทิตย์ก็ดีใจครับผม
ที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ดีใจมากมายครับผมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมโอ้อะไรอะไร
แต่แล้วอุ้ย
ไหนที่สุดเอาเฮหน่อยเฮห้น่อย
โอ
เฮ้
นี่ครับโอ
ย้
เฮ้ย
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับ
แบบนี้มีไหม เฮ้ย
ต่ำเกินอยู่ไหน
เอา เฮหน่อย
ต่ำเกิน
โอ้
โอเคครับคลิปนี้จบแค่นี้ครับผมครับรอออกอะไรครับผมสวัสดีครับ
ข้างหน้านู่นไปต่อยนู่นตรงช่องนู่น อ่าชัยโยชัยโย